สวัสดีครับพี่น้องครับ ตอนนี้ก็โอ้แดดแห้งสองมือ เข่ามันกับพ่อกู้แล้วนะครับ ผมพ่อขึ้นเล่าแล้วนะครับผม ก็เลย ให้พี่ให้น้อง มาเอาขึ้นซอยพี่น้องนะครับนี่ แห้งแล้วนะครับ อันนี้เป็นหลานชายนะครับ ผมคนที่ไปเกี่ยวให้ละ มาเกี่ยวพร้อม มาขึ้นมาใส่ถุงพร้อม อันหลานอีกคนนึงครับน้องตองนะครับ เนี่ย <laughs> บ่าวโสดทั้งสองนะครับ ผมโสดทั้งสอง โสดสกิดได้นะครับ ผมสกิดได้ทั้ง <laughs> ยูทูบทินกร ชาแนลนะครับ ผมน้องตองกับน้องตังพี่กับน้องนะครับ เป็นลูกพี่สาวนะครับ มาฟังนี่กับจอยจุกจิกนะครับ ผม <laughs> พี่สาว พี่แขกนะครับ มาพี่มามัดถุงเบียเขาแล้วเหรอพี่ มาพี่ <laughs> อันนี้รถพี่ไอนะครับผมรถพี่ไอนะครับ รถผมเดี๋ยวก็ออกมานะครับ เก็บข้าวนะครับวันนี้ มาฟังนี่กับพี่พี่ไออีกนะครับ ผมพี่ไอทั้งสองนะครับนี่
ต้นปั่น
จากนั้นฟังพุ่นกับพี่คนหนึ่งนะครับพี่นิ่มนะครับ
น้ำเข้าเต็มเตียง
เอาคู่กอกตัวเนาะ พอจิแมนนะครับเบื้องบรรยากาศไปเรื่อยพี่น้องครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ ผมขอบคุณที่ดูคลิป จนจบขอบคุณที่บอกขามโฆษณาด้วยพี่น้องเด้อนะครับ สองล้านหน่อยๆนึงนะครับสองล้านเล็กๆนะครับ อ่ะ มารอติดตามว่าจะได้ไลฟ์ขนาดไหนนะครับ
นี่งานเหรอ
ทีมงานขี่เต็มจวมด้วย <laughs>
จ้างมาจ้างกันไป
จ้างว่าจ้างกันไปนะทีมงานนะครับ <coughs> กำลังกอกอยู่นะครับ
ทำไม ไม่ทำไมหรอกพี่ จะไปไหนข้าวเนี่ยจะไปไหน สู้นะสู้นะ
บรรยากาศกอกข้าว
เอาข้าวไปไหน เอาไปขายเรือไปกิน
อ้าว รอติดตามแล้วกันนะครับ
แล้วแต่หนิงเลย ไปครับ
ด่างแรกเริ่ม สี่
โอ้ก็ไปด้วย
หกปุ๋ยแล้วครับผมด่างแรกหกปุ๋ยเจ็ดปุ๋ยแปดปุ๋ยกำลังใส่นะครับผม
ไปแต่ทีมงานเจ้าของ ไป ทีมงานเจ้าของ
<laughs> แต่ว่า ตอนใน เกี่ยวออกมาได้ได้สามสิบเอ็ดถุงนะครับผมแต่ว่าขันเขามาตากแล้วมันจะเหลือยุดน้อยกว่าเก่านะครับพี่น้อง เออ มันจะเหลือน้อยกว่าเก่า สี่ ห้าหกเจ็ดปุ๋ยแล้ว ตอนนี้ เหลือด่างหุ่น ได้ยี่สิบกว่าปุ๋ยอยู่เดี๋ยวครับคิดว่า
ได้ปลาปลาพี่ไอ้
เราหลุนเราติดตามพี่น้อง
ที่รักไทย โอ้ภาพด่างเบิดเนาะเจ้าก็ได้
เอาก็บอกเจ้าว่าจั่วหมอกให้เนาะฮือเจ้าก็ได้ กันเจ้าไม่อยากให้ทับดังเจ้าก็ลากออกว่ะ
เออว่าซั่นเนาะ
เออเว้ย
ไหนจมขึ้นบ้านให้นะ
อ่าหลานกูมาถึงสองเลยว่ะ
พี่เตียงว่าส่งตัวแทนเราเด้อสันมา
ไหนจมขึ้นบ้านรถ
หนึ่ง สองสาม สี่ห้าหกเจ็ด
จังคือไปเลี้ยงกันเถอะ
เจ็ด แปดเก้าสิบ เกือบสิบเอ็ดพี่น้อง แล้วเบิ้งทั้งคุณทั้งคุณจะหนากว่าทั้งพี่อยู่ ได้ยี่สิบกว่าอยู่แล้วครับกอกนั่นแล้วก็หาปุ๋ยแล้ว นะครับ ออกแล้วนะครับ เป็นข้าวหอมมะลินะครับ เขาพันธุ์ยังดีนะครับพี่น้อง จะได้เก็บด่างล้อเกี้ยวข้าวเหนียวตรงนี้นะครับพี่น้องประมาณวัน เดี๋ยวพาทีมงานไปเตะบอลก่อนสองมือนะครับแล้วก็ จะมาเกี่ยวนี่ เกี่ยวนี่ก็จะประมาณวันจันทร์พี่น้องประมาณวันจันทร์หรือวันอังคารไม่เกินนี้นะครับจะเกี่ยวตรงนี้สองไร่กับสองงานนะครับ นี่แค่หนึ่งไร่ หนึ่งไร่นะครับ มาลุ้นกันนะครับ ร้านที่สองเลยพี่น้อง ซื้อถุงปุ๋ยมา ยี่สิบปุ๋ยไม่พอนะครับเดี๋ยว ถุงนี้มาอีก ถุงของไอ้พี่น้องในบ้านนะครับ นี่ถุงที่ซื้อมาระดับใหญ่
ยืนอยู่ละ
ง่ายเผื่อพี่น้องประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ กิโลนะครับผมตอนนี้ได้หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดแปดเก้า
โอ้ยข้างนี้
สิบ สิบ
เอา
เอ็ด สิบสอง
สบายมาตักออก
มันจะได้ยี่สิบห้าปุ๋ยอยู่นะพี่รัต แห้งแล้วได้ยี่สิบห้าปุ๋ยอยู่นี่ ไหนอยู่นี่ ปุ๋ยใส่รถไปแล้วพี่น้องเขาให้เดียวดิพี่น้องนี่เขาให้เดียวนะครับ
ข้าวสด
<laughs> หลายๆโพสต์ดิ
มือใหม่มือใหม่มือใหม่
ข้าวสดสามสิบเลย
มือใหม่มือใหม่เนาะฮะ
ข้าวสดสามสิบอ่ะ
อันไหนก็
ข้าวสดอ่ะ
ได้อีกสองสอบอยู่ละมั้ง
เป็นยังก็
ข้าวสดไป
เดี๋ยวพูดเอาใส่
เขาสดสามสิบเอ็ด
ยักปุ๋ย
ดอกก็ได้ไหนไหนไหนเอาสองสอบให้เต็มก่อน
สามสิบเอ็ดปุ๋ยมัดปาก
เดี๋ยวสอบ สองว่า
มันก็ลดเท่าไหร่
มาแล้ว ตีทั้งที่ก่อน ตีให้แน่ลูกพี่
อันนี้ก็
ไม่ได้เรียกคนตี
อันนี้น่าจะประมาณสองปุ๋ย สองปุ๋ยได้อยู่นะครับ
ไม่ เอาบ่มาเลย
ให้เขาเต็มหัวอยู่
บ่แขกมัดบ่เก่งอ่ะบ่เคยไปนำรถ
แข่งมัดเมื่อกี้
รถ
เรามัดผู้เดียวเนาะ
รถอันนั้น
เป็นหยัง มาซามาซา เอาก็จะฟ้าไปอีหยังเขาแค่นี้เอง
ให้เว้าให้แหน่เฮ็ดให้เว้าได้ก็ให้เว้าแหน่
ลูกข่อยพี่เหา
เจ้าเป็นคนใบ้ติเจ้าเงียบบ่ยอมเว้านำเขาเนาะ
โอ้ ใส่ เบิ้งโตนเรียนเบิ้งเบิ้งเบิ้ง
บรรยากาศนะครับเดี๋ยวติดตามบรรยากาศไปเรื่อยๆนะครับพี่น้อง
รีบเอาเชียงรีบเขาเนาะเชียงรีบมันก็
อยู่บนรถสิบถุงนะครับผมตอนนี้
สอง สองอยู่สองกว่า
เอามาดูตัวนี้
ถอยมาลูกน้อง
หนึ่งสองสามสี่
ถอยจ้ะ
น้องนายนายนาย
ห้า หกเจ็ดแปด
ถอยมาทีเนี่ย
เอาเรื่องน้ำเมาแล้ว
เก้าสิบ สิบเอ็ดสิบสองสิบสาม
รถหัดขับเอาหนึ่ง
สิบสามถุงเป็นยี่สิบสามถุงนะครับผม
บ่กล้าโดดลงให้นาดอก อย่าเหยียบคันเร่งเด้อรถมันแฮงอยู่ปล่อยคานออกไปรถ
ยี่สิบสามปุ๋ย
ลากกันนั่นออกไปพูดอันนี้
เดี๋ยวนะ
อย่า
หลังๆครับพี่ต้องเออ
ไปไงเหรอย่างยังหือ
เอ้ยตังตังอย่าลงหลุมนี่นะมันเป็นบวกเนี่ยมึงมาหักหักมาพี่เออหักมาทางพี่
เอียงออกขวาตัง
เออ
ลงป่าไหมพี่ใหญ่
ลูกป่ายังคนไม่กินเนี่ย
เนี่ย
เดินหนาเบี้ยงขวาไม่ตัง
มามาถอยมา
เก็บเก็บก่อนไม่ค่อยไงลูก
อ่า
ตัง
เก็บไปเก็บไปแล้วล่ะขวดเก็บใส่ถุงปุ๋ยไปเลยก่อนก่อนใส่ถุงปุ๋ยเลยเก็บใส่ถุงไป
มาเลยมาเลย
คนว่าที่ย่างเนื้อสันว่า
เป็นยี่สิบสามปุ๋ยนะผมปาดแห่งแล้วมันคือได้น้อยแต่ มันหยุบติเหรอ
ใช่ใช่ใช่มาใช่มา
มันก็มีเก่ง
พอพอ
เออ โอเค นะครับพี่น้องโอ้ยตอนนั้นเอาเขาขึ้นเล่าขึ้นยังแล้ว เบ็ดเบิด <laughs> มาชาติเบ็ดมันนี่ก็ได้ซื้อเนื้อซื้อยังไม่สู้เพิ่นกินพี่น้อง อันนี้อะไร เนื้อวัวเนาะไม่ว่า
อ๋อ
อันนี้ผมไปซื้อมานะครับสี่โครงวัว นี่ อย่างสู้เพิ่นกินพี่น้อง ผู้เพิ่นไปเฮ็ดซอยนะครับ เขาก็ได้ยี่สิบสี่ปุ๋ยนะครับ ตัวยี่สิบสี่บ่เต็มแล้วครับ ซ้ำในยี่สิบสามยี่สิบสามกัวนะครับยี่สิบสี่นั่นแหละ อย่างเนื้อพี่น้องมาเลย แซ่บทั้งกันเลยครับบัดนี้ มักเองนะครับ มากินอยู่บ้านลุงนะครับ อยู่เลาะๆน้านะครับ แซ่บๆนี่แม่ครัวของเรานะครับ นี่ พี่นิ่มนะครับเรา ไปก่อเขาซอย อ่ะมารอเบื้องตอนมันสุกแล้วพี่น้องว่าจะน่ากินขนาดไหนนะครับ สุดยอดคือซี่โครงวัวนะครับเราติดตามครับ สวัสดีพี่น้องยังเป็นทางการครับเมื่อกี้ลืมปิดคลิปพี่น้องครับลืมปิดคลิปอีหลี <laughs> เมื่อได้กินนะครับกินย่างเนื้อกิน กินนี่ยังก็ ไอ้ หลายอย่างพี่น้องกินกับพี่กับน้องนะครับตอนนี้มาหอดบ้านพอดีนะครับมาหอดบ้านพอดีก็เลยว่า มาเปิดเบิ่งคลิปแล้วมันมันคลิปบ่ทันเต็มบ่ทันเต็มสิบนาทีสินะพี่น้อง ก็เลยมาปิดคลิปให้พี่น้องนะครับผมอย่าว่ากันเด้อนะครับ <laughs> ซึมจักหน่อยพี่น้อง กินกินน้ำชานิดหน่อยนะครับผมขึ้นเขาขึ้นเหล้านะครับผมแต่พอท่านแล้วดอกพี่น้องอ่าเหลืออีก เหลือข้าวเหนียว แล้วก็เหลือข้าวเจ้าอีกถุงนึงนะครับผมเฮ็ดสามหม่องพี่น้องเฮ็ดนาสามหม่องคนเดียว ทำนาสามที่นะครับผม <laughs> ขอบคุณพี่น้องเด้อนะครับผมที่ยังรับชมที่ยังติดตาม เพื่อได้เลิกติดตามกับว่าเป็นอย่างครับว่าเป็นอย่างครับผมกะ ผมก็โยงผมแบบนี้แหละครับไม่ได้ซีเรียสตรงไหนนะครับผม น่าเหลือจักน้อย <laughs> แค่นั้นแหละครับ ขอบคุณทุก subscribe พี่น้องที่ยังกดไลค์กดแชร์ พี่น้องที่ยังคอมเมนต์ ด้วยความเป็นห่วง หลายๆอย่างนะครับผมขอบคุณจริงๆครับผมจากใจทินกร ชาแนล ก็ อยู่บ้านนะครับผมอยู่บ้านก็ มีงานยังผมก็เฮ็ดจังซี่นะครับไปเฮ็ด แล้วก็ มีงานรำผมก็ไป เดือนนี้น่าจะเหลืองานรำอยู่ประมาณสี่งานนะครับผมสี่งานแล้วก็ ผมก็สิ เบิ่งการเดินทางก่อนว่าผมจะได้เดินทางประเทศใดแน่นะครับผมตอนนี้ ทางอ่า ทางร้านของ ประเทศฮ่องกงสิก็ติดต่อมานะครับผมเกาหลีก็ติดต่อมาสินะ อ่า อีกหลายหม่องพี่น้องอีกหลายหม่องนะครับ ก็ยังก็ยังตัดสินใจเจ้าของอยู่นะครับผม ก็ อยู่บ้านนี่แหละครับตอนนี้อยู่บ้านรับงานปกตินะครับ ทำงานปกติ เอา เดี๋ยวคอยมาคุยกันนะพี่น้องเนาะขอบคุณทุก subscribe ทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ครับผมที่การติดตามทินกร ชาแนลแล้วก็ ยังฮักและเมตตายังเบิ่งคลิป จนจบบ่ข้ามโฆษณานะครับผมถือว่าพอได้ค่าขนมขนมนะครับผม อยู่บ้านคือเก่าครับผมบ่มีหยังครับผมนิงทินกรคนเดิมก็ยังเป็นคนเดิมเหมือนเดิมครับ ขอบคุณพี่น้องทุก subscribe ทุกไลค์ทุกแชร์เด้อครับผมเจอกันคลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีครับ